ช่วงส่งสุขกับไปรษณีย์ไทย ธุรกิจขนส่งพัสดุเติบโตจากเทรนด์ซื้อของออนไลน์ที่กลายเป็นหนึ่งในวิถีชีวิตของคนในยุคปัจจุบัน และยังได้รับผลจากการเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคจากช่วงวิกฤตโควิด -19 ส่งผลเชิงบวกให้กับธุรกิจอีคอมเมิร์ซและธุรกิจขนส่งพัสดุเติบโตอย่างก้าวกระโดด ดังนั้นธุรกิจการส่งของระหว่างผู้ขายถึงผู้บริโภคในลักษณะที่เรียกว่าหน้าประตูโรงงานถึงหน้าประตูบ้านจึงเป็นสิ่งที่นิยมกันมากขึ้นเนื่องจากสามารถอำนวยความสะดวกให้กับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนั่นเอง ไปรษณีย์ไทยใส่ใจทุกความต้องการของผู้ใช้บริการด้วยบริการที่มีคุณภาพตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้บริการได้อย่างตรงจุดกับบริการ Pick Up Service ตอบโจทย์ผู้ใช้บริการที่ส่งของเป็นประจำสามารถฝากส่งสิ่งของในประเทศได้ไม่จำกัดจำนวนชิ้นจะส่งน้อยหรือส่งมากพี่ไปรษณีย์ก็ไปรับถึงบ้านโดยไม่คิดค่าเข้ารับสิ่งของเพียงทักไลน์ @thailandpost นัดหมายวันเวลาสถานที่แจ้งจำนวนสิ่งของพี่ไปรษณีย์ก็จะไปรับฝากให้ถึงบ้าน บริการ Pick Up Service นอกจากจะตอบโจทย์ผู้ใช้บริการที่ส่งของเป็นประจำแล้วยังช่วยให้เราการ์ดไม่ตกไม่ต้องไปสัมผัสกับคนจำนวนมากเป็นการป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากเชื้อโรคด้วยค่ะ